ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งถอดใจ กำลังใจจากคนอื่นสำคัญ แต่กำลังใจจากตัวคุณเองสำคัญกว่า ถ้าวันนี้คุณล้มลง ลุกขึ้นมาเถอะ ไม่มีใครดึงคุณขึ้นมาได้ ถ้าคุณไม่ยอมลุกเอง อย่าเพิ่งถอยหลังแม้ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า เหนื่อยก็แค่พัก หายใจลึกๆ ตั้งสติ แล้วก็ลุยต่อ อย่าไปรอให้ใครมาแก้ปัญหาช่วยคุณ เพราะชีวิตเป็นของคุณเอง คุณต้องเดินเอง ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน ทั้งความสุขความทุกข์มันผ่านมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เหมือนกับปัญหาเลย มันเข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบของคุณของชีวิตคุณจำไว้ว่าในความมืดมิดทั้งหมดเนี่ยมันจะยังมีแสงสว่างเล็กๆเสมอ แล้วปลายทางมันยิ่งสว่างมากขึ้น อย่าเพิ่งหมดแรงกับความมืดมิดในตอนนี้ ทุกปัญหามันมีทางแก้เสมอ ความเจ็บปวดมันจะค่อยๆหายไป เมื่อถึงเวลาและทุกปัญหามันจะทำให้เราแกร่งขึ้น เข้มแข็งขึ้น อย่ายอมแพ้